ลำดับต่อไปจะเป็นการบรรยายในตอนที่ 2 นะครับ หัวข้อนโยบายสาธารณะด้านการพนันในบริบทโลก ซึ่งก่อนอื่นก็ต้อง นะครับอธิบายให้เห็นภาพรวมก่อนของแนวคิดของตอนนี้ก็คือ นะครับแนวคิดในตอนนี้มันพูดถึง การปะทะกันของสองปรัชญาเนาะที่มีผลต่อแนวการตัดสินใจของรัฐในการดำเนินนโยบาย นะครับก็คือปรัชญาแรกเนี่ยเชื่อว่าการพนันเนี่ยเป็นกิจกรรมที่ควรนะครับควรถูกแบนควรต้องห้ามนะครับขณะที่อีกฝากฝั่งหนึ่งเนี่ยเห็นว่าการพนันเนี่ยเป็นกิจกรรมที่มัน มีประโยชน์นะครับมันมีโอกาสทางเศรษฐกิจเนาะ นะครับตรงนี้เองมันก็เกิดการปะทะกันซึ่งแนวโน้มเนี่ยของการปะทะกันในปรัชญาทั้งสองประการเนี่ยมันมีผลที่จะคลี่คลายไปในทิศทางที่ยอมรับให้การพนันเนี่ยนะครับถูกกฎหมายมากขึ้นนะครับเพียงแต่ว่าหลังจากการยอมรับให้การพนันถูกกฎหมายแล้วต้องตามมาด้วยแนวทางในการที่จะนะครับควบคุม นะครับปกป้องนะครับตัวของผู้เล่นนะครับไม่ให้ตกเป็นนะครับเป็นทาสการพนันไม่ให้มีผลกระทบที่เรียกว่านะครับเป็นคนติดการพนันหรือสร้างปัญหาทางสังคมตามมานะครับแล้วก็จะต้องมีมาตรการกฎหมายที่เข้มข้นไม่ได้ปล่อยให้ผู้ประกอบการดำเนินการกิจกรรมการพนันได้อย่างเสรีอันนี้ก็คือปรัชญาที่นะครับเป็นที่ถกเถียงกันมาตลอด นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งตั้งแต่หลังสงครามโลกเนาะคือก่อนหน้าสงครามโลกเราเห็นการเติบโตของเมืองการพนันอย่างลาสเวกัสซึ่งถือว่าเป็นต้นแบบของเมืองการพนัน นะครับเนื่องจากในอดีตลาสเวกัสเป็นพื้นที่ที่เป็นทะเลทรายเป็นพื้นที่ที่นะครับไม่ได้มี นะครับกิจกรรมเศรษฐกิจสำคัญใดแต่ปรากฏว่าในนโยบายของนะครับยุคนะครับ New Deal ก็คือยุคที่มีการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน รัฐเข้าไปสร้างเขื่อนฮูเวอร์แดมนะครับและไอ้เขื่อนตรงนี้มันนำมาซึ่งคนจำนวนมากนะครับจากทั่วประเทศที่เข้ามาเป็นแรงงาน นะครับไอ้การพนันมันก็รับใช้นะครับมันก็มาเซิร์ฟความต้องการตรงนี้ในการที่จะผ่อนคลายนะครับมันก็เกิดเป็นธุรกิจพนันเยอะแยะมากมายในรัฐเนวาดาซึ่งเป็นที่ตั้งของลาสเวกัสต่อมานะครับซึ่งอันนี้ก็มันก็พัฒนาไปเป็นเมืองการพนัน ทีนี้พอมันมีต้นแบบจากลาสเวกัสเนี่ยมันก็เกิดการเลียนแบบนะครับมันก็มีหลายเมืองในโลกเนี่ยนะครับโดยเฉพาะยิ่งอย่างมาเก๊านะครับหรือว่าในระยะหลังอย่างเช่นแอตแลนติกซิตี้ในรัฐนิวเจอร์ซีย์ของอเมริกาเองก็ตามเนี่ยอันนี้ก็คือเห็นได้ชัดว่าหลังสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยมันมีการ ขยายตัวของอุตสาหกรรมพนันในความหมายของเราตรงนี้ก็คือคาสิโน นะครับ ทีนี้การพนันก็มีเป็นยุคสมัยฮะโดยที่ยุคที่ผมคิดว่านะครับมีความสำคัญที่สุดก็คือในยุคโลกาภิวัตน์ซึ่งการพนันเนี่ยมันได้เปลี่ยนนะครับจากการพนันที่เราจะต้องไปเล่นในแหล่งที่ตั้งเนาะเขาเรียกว่า land based casino นะครับโดยเฉพาะยิ่งคาสิโนตามแนวชายแดน ทำไมถามว่าทำไมต้องเป็นคาสิโนตามแนวชายแดน ก็เนื่องจากว่ากฎหมายของแต่ละรัฐเนี่ยมันมีความแตกต่างกันนะครับถ้ารัฐหนึ่งเนี่ยกรณีประเทศไทยเนี่ยนะครับห้ามมีคาสิโนในประเทศดังนั้นพื้นที่ชายแดนไม่ว่าจะฝั่งกัมพูชาไม่ว่าจะฝั่งลาวหรือว่าไม่ว่าจะฝั่งพม่ามันก็เลยเป็นพื้นที่ที่นะครับตัวประเทศต้นทางเขาอนุญาตให้มีการพนัน เพียงแต่ว่าเขาห้ามคนประเทศตัวเองเล่น ก็หมายความว่าเขาก็หวังเปิดคาสิโนตามแนวชายแดนเพื่อรองรับนักพนันจากไทยเข้าไปเล่นอันนี้คือปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยแต่มันเกิดขึ้นทั่วโลกในพื้นที่รอยต่อของสองรัฐที่มีมาตรการทางกฎหมายในการจัดการกับการพนันที่แตกต่างกัน นะครับอันนี้เราก็จะได้เห็นว่าอันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งว่าคาสิโนตามแนวชายแดนเนี่ยมันต้องเข้าไปเล่นมันต้องเดินทางมันต้องใช้เวลา นะครับแต่ขณะเดียวกันเนี่ยนะครับพอเกิดเหตุการณ์โควิด นะครับซึ่งถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนมากของโลกการพนันก็คือคนไม่สามารถจะเดินทาง ข้ามแดนได้ไม่สามารถจะไปเล่นการพนันยังแหล่งที่ตั้งที่เรียกว่า land-based casino ได้ เขาก็จึงหันไปหาการพนันอีกรูปแบบหนึ่งซึ่งพุ่งขึ้นแรงมากในช่วงโควิดก็คือเรียกว่าการพนันออนไลน์โดยเฉพาะยิ่งคาสิโนออนไลน์คาสิโนออนไลน์เนี่ยมันก็คือการเอาชนิดการพนันที่มีอยู่ในคาสิโนเนี่ยมาแปลงนะครับแล้วเอาไปขึ้นไว้นะครับบนเว็บไซต์บนแอปพลิเคชันบนแพลตฟอร์มอันนี้มันก็มารองรับ กลุ่มลูกค้าจำนวนมากที่ไม่ต้องการจะเดินทางไปเล่นอีก นะครับอันนี้แหละที่ผมคิดว่ามันเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในยุคที่เรียกว่าเป็นการพนันในยุคโลกาภิวัตน์ซึ่งจริงๆเนี่ยมันย้อนได้ไกลกว่านั้นเนาะเพียงแต่ว่าจุดที่สำคัญที่ทำให้มันพุ่งขึ้นมามันคือโควิด นะครับแต่ว่าการพนันออนไลน์เนี่ยมันมีในโลกมานานแล้วนะครับเป็นยุคร่วมสมัยเดียวกับยุคที่นะครับเราเรียกว่ายุคโลกาภิวัตน์ประมาณทศวรรษ 1990 นะครับเป็นยุคที่เริ่มโลกรู้จักกับอินเทอร์เน็ตและเทคโนโลยีสารสนเทศที่มันข้ามพรมแดนเพียงแต่ว่ามันยังไม่ฮิตเหมือนที่เกิดขึ้นในยุคปัจจุบัน นะครับทีนี้พูดถึงการพนันเนี่ยมันก็จะมี หน่วยงานองค์กรที่เกี่ยวข้องหลายแบบ องค์การที่ดูแลเรื่องการพนันของโลกก็เช่นเดียวกันมันก็จะมีทั้งการรวมตัวกันในฝั่งผู้ประกอบการเช่นนะครับตัวของกองสลากโลกอะไรเงี้ยที่รวมประเทศต่างๆเนาะที่เป็นรัฐบาลที่ให้ทำลอตเตอรี่อย่างเงี้ยก็ไปรวมเป็นสมาคมอันนี้ก็จะเป็นฝั่งผู้ประกอบการ นะครับขณะเดียวกันก็จะมีฝั่งผู้บังคับใช้กฎหมายนะครับอาจจะเป็นที่รวมตัวกันของคนที่กลัวปัญหาจากการพนัน นะครับเช่นเรื่องของการฟอกเงิน การพนันที่ผิดกฎหมายมันก็จะเป็นองค์กรที่มีหลักมีแหล่งอยู่แล้วอย่างเช่น UNODC เนาะนะครับซึ่งจะอยู่ภายใต้องค์การสหประชาชาติหรือว่า ตำรวจสากล นะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็นหน่วยงานที่จับจ้องเป็นผู้บังคับใช้กฎหมายที่เฝ้ามองการพนันด้วยความเป็นห่วงขณะเดียวกันก็จะมีองค์กรสาธารณะต่างๆที่เคลื่อนไหว นะครับมีทั้งฝั่งภาคเอกชน ซึ่งเขาก็อาจจะนะครับพยายามที่จะนะครับปกป้องธุรกิจของตัวเองแล้วก็มารวมตัวกันนะครับขณะเดียวกันก็จะมีฝากฝั่งของภาคที่เราเรียกว่าภาคประชาสังคมซึ่งมองผลกระทบจากการพนันด้วยความเป็นห่วง นะครับก็เลยจะ มีการรณรงค์เนาะเรียกร้องนะครับให้มันมีมาตรการที่มันรัดกุมมีการบังคับใช้กฎหมายที่เข้มงวดนะครับหรือไปถึงขั้นการตัดสินใจนะครับยุติชนิดการพนันบางอย่างที่มันส่งผลกระทบเนาะซึ่งอันนี้มันก็มีตัวอย่างให้เห็นในประเทศ นะครับไม่ว่าจะในกัมพูชาหรือในฟิลิปปินส์เนาะซึ่งเมื่อก่อนทั้งสองประเทศเนี่ยยอมให้มีคาสิโนออนไลน์ถูกกฎหมายนะครับสามารถขอรับใบอนุญาตหรือ license จากรัฐได้อย่างเป็นเรื่องเป็นราวแต่ว่าด้วยปัจจัยจากจีนเนาะซึ่งจีนเนี่ยนะครับกลุ่มลูกค้าใหญ่เนี่ยเป็นคนจีน เนี่ยเขาก็ไม่สบายใจนะครับที่นะครับมีประเทศเนี่ยมาเปิดเว็บพนันเนาะแล้วก็หวังลูกค้าที่เป็นคนพลเมืองของเขาเขาก็เลยมีมาตรการทางระหว่างประเทศในการกดดัน2ประเทศเนี่ยซึ่งเขมรเนี่ยตอบสนองได้อย่างดีเลยตั้งแต่ปี 2019 แต่ว่าฟิลิปปินส์เนี่ยเข้าใจว่าเพิ่งตอบสนองเมื่อไม่กี่ปีมานี้ นะครับหลังจากมันมีการเปลี่ยนตัวประธานาธิบดีเนาะซึ่งอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างที่ชี้เห็นว่านะครับการพนันเองเนี่ยมันก็มีนะครับมีทั้งทิศทางที่มันเปิดกว้างขึ้นและบางอย่างมันก็ถูกทบทวน แล้วก็มันก็กลับมานะครับมีการแบนอีกครั้งหนึ่งในบางชนิดพนันที่แต่ละรัฐมองว่าอันตรายนะครับอันนี้ก็คือในแง่มุมต่างๆเนี่ยมันก็จะมีเรื่องแนวนโยบาย นโยบายการพนันที่สำคัญก็คือเรื่องของการพนันอย่างมีความรับผิดชอบเนาะ responsible นะครับการมีการพนันอย่างรับผิดชอบเนี่ยก็หมายความว่ามันก็จะมีมาตรการต่างๆนะครับที่ออกมาเพื่อให้คนเล่นได้ประเมินตัวเองว่าตัวเองเนี่ยถึงขั้นติดการพนันหรือยัง นะครับคุณสามารถที่จะคล้ายๆกับว่าจำกัดสิทธิ์ตัวเองเนาะ นะครับ exclude ตัวเองออกจากการเล่นการพนันได้ นะครับก็คือหมายว่าถ้าเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราแบบห้ามตัวเองไม่ได้เราก็ไปบอกเลยเขาก็จะขึ้น list ว่าคนนี้ห้ามเข้าสถานคาสิโนเพราะว่ามีปัญหา นะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งหรือว่ามีการจำกัดการใช้เงินในแต่ละครั้งในการเล่นการพนัน นะครับหรือว่ามาตรการเรื่องคุมอายุคุมเวลาในการเล่น นะครับต่างๆเหล่านี้นะครับหรือว่าจำกัดไม่ให้มีการโฆษณาเพื่อดึงดูดหรือว่าเร้าคนให้เข้ามาสู่วงการการพนันเพิ่มขึ้นอย่างเงี้ยนะครับพวกนี้คือการพนันอย่างมีความรับผิดชอบ นะครับ นอกจากนั้นมันก็จะมีปัญหาเรื่องของ การฟอกเงิน นะครับการฟอกเงินเนี่ยมันก็จะเป็นอีกตัวอย่างหนึ่ง นะครับที่เขามองการพนันด้วยความเป็นห่วงเพราะว่าการพนันในโลกตอนนี้มันมีการพนันทั้งที่ถูกกฎหมาย รัฐเข้าไปตรวจสอบแล้วก็การพนันที่ผิดกฎหมายในบรรดาของการพนันที่ถูกกฎหมายเนี่ยในแต่ละรัฐก็มีความเข้มข้น นะครับหรือมีความเอาจริงเอาจังที่ต่างกัน นะครับถ้าเราพูดแบบเจาะจงเลยก็คืออย่างประเทศเพื่อนบ้านของไทยเราก็จะพบว่าอันนี้คือความหละหลวม นะครับอนุญาตให้มีการพนันจริงนะครับเพียงแต่มาตรการตรวจสอบนะครับมาตรการที่จะไปป้องกันไม่ให้คนในประเทศตัวเองเข้าไปเล่นทั้งที่กฎหมายห้ามก็ไม่ได้ทำ นะครับหรือว่าดูเรื่องการแหล่งที่มาของเงินที่เอามาใช้ในการเล่นการพนันก็ไม่ได้ทำนะครับความหละหลวมในการตรวจสอบตรงนี้มันก็เป็นช่องทางของการ ฟอกเงินนะครับสถานการณ์คาสิโนที่ไม่ได้มาตรฐานพวกนี้แม้จะถูกกฎหมายก็กลายเป็นแหล่งฟอกเงินของธุรกิจสีเทา นะครับจากหลากหลายโดยเฉพาะระยะหลังเนี่ยก็คือเรื่องของที่มีความเกี่ยวพันกับแก๊งสแกมเมอร์นะครับอันนี้ก็เป็นปัญหาที่ใหญ่หลวงมากตอนนี้ทีนี้นะครับความสัมพันธ์นะครับของกีฬาที่เราได้พูดไปในตอน 7.1 เนี่ยกับการพนันในตอน 7.2 ก็คือว่ามันปฏิเสธไม่ได้ว่าตอนหลังเนี่ยนะครับกีฬากับการพนันมันมีความสัมพันธ์กัน นะครับอย่างที่ปฏิเสธไม่ได้ก็คือมันมีการพนันชนิดหนึ่งที่เรียกว่าการพนันกีฬา นะครับเป็นการพนันตรงกลางแล้วระหว่างคาสิโนการพนันกีฬาแล้วก็จะมีลอตเตอรี่มีการพนันที่มันเป็นการพนันแบบว่าเขาเรียกว่าเป็นการพนันอย่างอ่อนนะครับไอ้การพนันกีฬาตรงนี้นะครับมันก็เล่นได้ทุกที่ทุกเวลาผ่านตัวแพลตฟอร์มผ่านแอปพลิเคชันการพนันกีฬาตรงนี้ปรากฏว่าเมื่อมันขยายใหญ่เนี่ยมันก็ต้องการ ผู้เล่นที่มากขึ้น ก็ไปสนับสนุนทีมกีฬาจำนวนมากโดยเฉพาะในยุโรปซึ่งไม่ได้มีกฎหมายกันไว้เนี่ยก็นะครับรับผู้อุปถัมภ์รับผู้สนับสนุนหลักเนี่ยที่เป็นธุรกิจพนัน ถ้าเราดูฟุตบอลอังกฤษหรือเราอะไรก็จะเห็นป้ายโฆษณาเว็บพนันเต็มไปหมดซึ่งอันนี้มันลอดลัดเนาะคือหมายความว่าในประเทศไทยมันผิดกฎหมายก็จริงแต่ว่าเนื่องจากที่ต้นทางประเทศที่เขาแข่งขันกีฬาก็ถูกกฎหมายมันก็ลอดลัดเข้ามานะครับถ้าคนไทยอยากจะเล่นเห็นเว็บพวกนี้เข้าไปเล่นมันก็เป็นไปได้ นะครับเพราะเราไม่ได้มีการสกัดกั้น นะครับอย่างจริงจังเข้มข้นอันนี้ก็คือสิ่งที่เรียกว่ากีฬามันเข้ามาเกี่ยวกับพนันซึ่งหลายคนก็กังวลพอกีฬากับการพนันมันเข้ามาสัมพันธ์กันเนี่ยมันจะทำให้การกีฬาเนี่ยมันขาดความบริสุทธิ์ความน่าเชื่อถือมันอาจจะเป็นผลของการล้มกีฬาหรือที่เขาเรียกว่า match fixing นะครับก็คือมีการล็อกผลการแข่งขัน นะครับในหลายกรณีในหลายประเทศเราก็พบว่ามันมีการปล่อย นะครับคือหมายความว่ามันในช่วงท้ายๆเกมเนี่ยนะครับเนื่องจากการพนันมันมีหลายรูปแบบเนาะมันไม่ได้มีแต่แทงแพ้ชนะมันมีแทงสกอร์สูงต่ำอะไรเงี้ยปรากฏว่ามันมีความผิดปกติซึ่งมันก็จะมีองค์กรที่เขาคอยมอนิเตอร์เรื่องนี้เขาก็คอยเตือน นะครับไปที่หน่วยงานกีฬาที่เกี่ยวข้องว่าเฮ้ยมันมีลักษณะของการพนันหรือเปล่า นะครับที่เข้ามาพัวพันกับการกีฬาอันนี้ก็คือสิ่งที่เราควรจะต้องมานั่งถกเถียงกันต่อไปว่าเราจะสร้างความสมดุลระหว่างกีฬากับการพนันได้อย่างไร นะครับอย่างที่ได้กล่าวไปตอนต้นนะครับผมว่า นโยบายของรัฐต่างๆในเรื่องของการพนันเนี่ยมันมีอยู่2แนวทาง หนึ่งก็คือแนวทางที่จะยอมรับให้การพนันเนี่ยเป็นกิจกรรมที่ถูกกฎหมาย ขณะเดียวกันก็จะมีอีกแนวทางหนึ่งก็คือแนวทางที่มองว่าการพนันเนี่ยยังเป็นสิ่งต้องห้ามในสังคมซึ่งแนวทางแรกเนี่ยขับเคลื่อนด้วยมิติทางเศรษฐกิจมองว่าการอนุญาตให้การพนันถูกกฎหมายจะนำมาซึ่งนะครับเม็ดเงินในการพัฒนาประเทศจะนำมาซึ่งแหล่งรายได้ใหม่นะครับจะนำมาซึ่งนะครับโอกาสทางเศรษฐกิจในการดึงดูดนักท่องเที่ยวการจ้างงานนะครับซึ่งค่อนข้างจะเน้นไปทางมิติเศรษฐกิจขณะเดียวกันนะครับฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยแนวนโยบายอีกด้านหนึ่งเนี่ยจะมองถึงต้นทุนทางสังคมที่จะต้องแบกรับไม่ว่าจะเป็นปัญหาการล้มละลายปัญหาหนี้สินนะครับเรื่องของคนติดพนันซึ่งถือว่าเป็นปัญหาทางด้าน สุขภาพด้วยเช่นกันตรงนี้เองมันก็เกิดการปะทะกันนะครับเพียงแต่ว่าในระยะหลังเนี่ยนะครับแนวทางนะครับแรกเนี่ยนะครับได้รับการคลี่คลายให้นะครับกลายออกมาเป็นกฎหมายกลายออกมาเป็นนโยบายมากขึ้นตัวอย่างประเทศที่เคยทัดทานนะครับอุตสาหกรรมการพนันอย่างญี่ปุ่นเองเนี่ยนะครับก็ยอมให้มีคาสิโนในประเทศนะครับเป็นครั้งแรกซึ่งจะปรากฏเอาประมาณปี 2030 นะครับที่เมืองโอซาก้าอันนี้ก็คือตัวอย่างทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นตามมาก็คือพอมันมีความหลากหลายทางแนวนโยบายเนี่ยมันก็จะมีองค์กรที่เกี่ยวข้อง นะครับเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องของการพนันเนี่ยหลากมิติมีทั้งองค์กรที่นะครับเข้ามาคัดค้านต่อต้าน นะครับรวมถึงองค์กรที่เข้ามาสนับสนุน ส่งเสริมซึ่งในฝั่งของแต่ละองค์กรเนี่ยมันก็จะมีมาตรการหรือว่าแนวทางในการรณรงค์นะครับฝั่งที่นะครับเป็นฝั่งของผู้ประกอบการก็จะเน้นเรื่องของการพนันอย่างรับผิดชอบนะครับคือมองว่าการพนันมีได้เพียงแต่ว่าจะต้องเล่นอย่างรู้จักตัวเองประเมินตนนะครับขณะเดียวกันอีกฝั่งหนึ่งเขาก็จะพยายามที่จะควบคุมให้ได้มากที่สุดนะครับสร้างมาตรการนะครับรวมถึงพยายามจะรณรงค์ให้ยกเลิกบางชนิดการพนันที่มันมีผลร้ายแรงต่อผู้เล่นหรือประชาชน นะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่มันเกิดขึ้น นะครับเหนือสิ่งอื่นใดก็คือว่าการพนันเนี่ยมันมีวิวัฒนาการ จุดเปลี่ยนที่มันเกิดขึ้นนะครับในแต่ละยุคสมัยเนี่ยมันทำให้นะครับมันมีแนวนโยบายที่แตกต่างกัน ที่จะต้องเอามาปรับใช้ในแต่ละห้วงเวลาอันนี้ก็คือสาระสำคัญของตอนที่ 7.2 นี้ครับ